เอาเลยครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ map A One Piece Game และในวันนี้ครับผมก็ได้ scroll ผลน้ำแข็งมาแล้วนะครับเพิ่งจะได้นะครับอันนี้เป็นการอัดคลิปจากใน stream แบบสดๆเลยนะครับสำหรับคุณผู้ชมคนไหนต้องการเติม Robux ราคาโคตรแจ่มมาทางนี้เลย Smoke Bug ร้านบริการรับเติม Robux สูงสุดถึง rate สิบ บริการ gift item ทุก map และฟาร์มเวลราคาถูกแถมยังมีจำหน่าย ไอ ดี ไก่ตันและกล่องสุ่มไก่ตันอีกด้วยอุดหนุนลิงก์ด้านล่างเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวขออนุญาตรีเป็นผลน้ำแข็งก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็อันนี้คือหน้าตาของ Ice Scroll นะครับเพิ่ง drop มาเมื่อกี้เลยนะคุณผู้ชมครับนี่ drop โคตรยากนะฮะเพราะว่าดันมันลงโคตรนานเลยนะครับแนะนำว่าลงหลายๆคนนะครับนี่ scroll จะอยู่แบบนี้นะครับอ่าเป็นใบแบบธรรมดาทั่วไปนะแล้วก็เดี๋ยวขอรีผลกินผลน้ำแข็งก่อนแล้วกันนะแล้วก็จะใช้เป็น Ice Scroll นะครับรีผลไปแล้วแล้วก็กินผลน้ำแข็งนะครับ Ice Fruit ไปส่วนวิธีการหานะครับเดี๋ยวพี่จะขึ้นคลิปไว้แล้วกันนะครับเพราะว่าสอนไปแล้วน่าจะไม่ต้องสอนซ้ำเนาะโอเคครับใช้ scroll ปุ๊บอ่าอันนี้ skill เปลี่ยนแล้วนะครับ skill ก็จะเพิ่มขึ้นมานะครับเหมือนจะเพิ่มมา skill หนึ่งหรือเปล่านะครับ skill แรกอันนี้จะชื่อว่า Ice Ball นะครับ skill แบบนี้ skill ที่สองนะครับ Glacier Spike นะครับประมาณนี้ปุ๊บโอเคคนข้างๆตายนะฮะประมาณนี้เป็นน้ำแข็งนะอ่ะดูอีกรอบแล้วกัน นี่ skill ที่สามนะครับก็จะเป็น Ice Skate ก็ตามนี้นะครับเป็นการเคลื่อนที่บนน้ำนะครับเดินบนน้ำได้แล้วก็เหมือนเอฟเฟกต์เดินบนน้ำจะเปลี่ยนด้วยนะครับทำให้แบบดูดีมากกว่าเดิมนี่แบบนี้เท่ปะเท่นะ skill ต่อไปครับชื่อว่า Ice Block นะครับอ่าเดี๋ยวมาดูกันเป็นยังไงครับ skill นี้ใช้ mana โคตรเยอะ สองพัน เลยนะ skill นี้อ๋อเป็นการปล่อยหอกไปอย่างนี้ครับเป็นตีศูนย์ใช่ไหมปล่อยแบบรัวๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับแล้วตอนยิงเนี่ยเคลื่อนที่ไม่ได้นะเดี๋ยวให้ดูแล้วกันนี่เห็นไหมแต่ว่ายิงเหมือนผลให้นึกถึงผลแสงอ่ะคุณผู้ชมมันคือผลแสงอ่ะ skill สุดท้าย Ice Edge นะครับเป็น skill น้ำแข็งรอบตัวปุ๊บตามนี้นะฮะก็โอเคครับเดี๋ยวผมจะมาลอง damage ให้คุณผู้ชมดูแล้วกันนะครับสำหรับ stat ผลของผมนะครับจะอยู่ที่ สามพันแปดสิบแปด นะครับแล้วก็อันนี้เป็นฮาคิ วี สาม นะครับฮาคิกรอนะเพิ่ม damage มา สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ใส่ขาไฟด้วยนะครับตามนั้นอันนี้เป็นผลน้ำแข็ง วี สอง นะครับจะเริ่มตั้งแต่ skill หนึ่งเลย skill หนึ่งนะครับ Ice Ball damage เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน นะครับ skill ที่สอง Glacier Spike นะครับปึ๊บเหมือน damage จะออกสองรอบนะครับผมดูไม่ทันนะ Glacier Spike อ่ะเดี๋ยวดูอีกรอบปึ๊บเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันไม่ใช่ แปดหมื่นสอง รอบ แปดหมื่นสาม รอบ แปด สาม ยี่สิบสี่ สองแสนสี่ หรอ skill ที่สามก็เป็น skill เคลื่อนที่นะลองไปแล้วนะครับไม่มี damage เนาะแต่ว่าเราสามารถใช้ skill ตอนที่แบบเคลื่อนที่ได้นะครับก็โอเคครับดีแล้วก็ skill ต่อไปครับเป็น skill ที่สี่ Ice Block นะครับตามนี้ Ice Block หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านับไม่ทันครับก็ลองดูกันเอาเองแล้วกันนะครับ damage แน่นอนครับมันโคตรจะเยอะครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าดอกละ สองหมื่น ยิงเกินสิบดอกก็อย่างที่เห็นครับ สองแสน กว่าๆนะครับ skill Ice Edge ก็ แปดหมื่น กว่าๆนะครับไม่แน่ใจว่าอยู่กับระยะหรือเปล่านะครับเดี๋ยวลองดูนะเราลองแบบอยู่ไกลๆดูแล้วกันนะครับว่าระยะมันเกี่ยวหรือเปล่า ปึ๊บโอเค damage แสนสองนะครับโอเคสรุปแล้วกันนะครับสำหรับผลนี้ skill แรก Ice Ball นะครับ damage จะอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน นะครับส่วน Glacier Spike นะครับมันจะต้องเล็งดีๆด้วยนะครับเพราะว่ามันจะมีระยะของ skill นะครับที่จะโดน damage หลายฮิตนะถ้าโดนเต็มๆน่าจะประมาณสามฮิตนะครับ damage สองแสน กว่าๆนะครับสำหรับ stat สามพัน นะครับแล้วก็ cooldown โคตรเร็วนะครับส่วน skill ที่สามครับ Ice Skate นะครับเป็น skill เคลื่อนที่เคลื่อนที่แล้วใช้ skill ได้ด้วยนะครับดี skill ที่สี่ Ice Block ครับ damage ประมาณ สองแสน กว่าๆนะครับเป็นการยิงเหมือนผลแสงนะ skill สุดท้ายครับ Ice Edge นี่ครับเป็น damage แบบแช่แข็งด้วยนะครับ damage แสนกว่าๆนะครับเก่งครับผลนี้ก็สรุปไปแล้วนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับผลน้ำแข็งโอเคครับสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบนะครับก็ฝากกันกดไลค์ด้วยถ้าชอบมากๆฝากกันกด subscribe ด้วยสำหรับคลิปนี้ไปแล้วจู้บ๊ายบายไปแล้วครับเจอกันครับ